เวลาเหลือน้อยเหลือเกินกับความยืดยาดหลังฟังจากทั้งผู้ใหญ่ผุยและอาเคอเก่าซึ่งได้รับแต่งตั้งอย่างถูกต้อง จากที่มารร้ายตนนั้นทำกับหมู่บ้านคายุตะ ซึ่งไม่มีมนุษย์คนใดเหลือรอด มันกำลังจะย้ายถิ่นฐานและสร้างความเดือดร้อนให้อีก และอีกเช่นกัน หากทุกคนเดาทางไม่ผิดไป ป่าล่างซึ่งยังแออัดอีกหลายหมู่บ้าน คงเป็นเหยื่อชิ้นโตรสหวานหอมของมันเป็นแน่ จากแรกเริ่มเดิมทีมีเพียงพรานสิงห์ที่จะต้องบ่ายหน้าขึ้นเหนือเข้าสู่เขตอาถรรพ์ที่เรียกได้ว่าขมุกขมัวขั้นสุดเพื่อจัดการปัญหาแต่เพียงลำพังเวลานี้ได้คณะพรานปีศาจรุ่นพี่มาเสริมทัพ ทั้งความฮึกเหิมทั้งความสบายใจ จึงกลับมามีมันอย่างเต็มเปี่ยมและเมื่อเป็นเช่นนั้นไม่ว่าจะเป็นอาคมแบบใด ยากง่ายแค่ไหนก็สามารถเปล่งพลานุภาพได้เข้มขลังอย่างน่าดูชม ลำไพเมียพราย คราวนี้ไม่ได้ออกศึกเคียงข้าง พรานสิงห์ฝากฝังห้าสะใภ้ในอานัตของพรานเมฆให้ช่วยดูแล ด้วยความที่เป็นรุ่นพี่จึงมีศักดิ์และสิทธิ์จะปรามให้นางอยู่กับที่ ไม่แอบเล็ดลอดลอบตามไปได้ คำพูดที่พรายสาวทั้งห้าตนบอกนั้นมีเพียงสั้นๆแต่มันได้ผลชะงัดนัก ตามไปก็รังแต่จะเป็นภาระให้พรานสิงห์ห่วงหน้าพะวงหลัง หากรักพรานบ้านห้วยทรายจริงอย่างปากว่าก็อย่าทำตัวให้เป็นภาระ หน้าที่ผัวก็คือหน้าที่ผัวตัวเราอย่าไปยุ่งให้เสียการ จากดงสแกใหญ่ ไม่จำเป็นต้องคลำทางให้เสียเวลา ดวงจิตอเคอมารร้าย เร่งหนีไปจนไม่ทันได้กลบร่องรอย ต้นไม้ทั้งน้อยใหญ่ แหวกลู่เป็นทางไกลสุดลูกหูลูกตา และถึงมันจะปิดบังไม่ให้ตามกลิ่นอายวิญญาณได้ก็ไม่เป็นปัญหา ในเมื่อรู้อยู่ก่อนแล้วว่าคายุตะ บ้านกะเหรี่ยงบนชุมชนอันโดดเดี่ยว คือสถานที่สัปปายะที่มันเลือกใช้แต่ไม่ประกอบกรรมดี เป็นแหล่งชุมนุมผีที่ทำเอาคณะพรานทั้งแก่และหนุ่มเนื้อเต้น ไม่บ่อยนักที่จะได้บุกลุกทะลวงหมู่บ้าน หรือสถานที่อันเต็มไปด้วยผีร้าย แล้วจะวาดลวดลายได้เต็มกำลัง ถือเสียว่าเป็นการบดไขข้อให้เกิดน้ำมันกันฝืดขาดเพราะไม่ได้ใช้งานมานานพรานเมฆว่าแบบนั้น หลุดจากดงสแก ก็ล่วงเข้าสู่ดงซางใหญ่ ที่มีกอไร่กอบงแทรกให้เห็นเป็นบางช่วงบางตอน แซมด้วยไม้ใหญ่อาถรรพ์จำพวกตะเคียนกระบากตะแบก ตามวิสัยพื้นที่ที่มนุษย์ไม่ควรเข้าใกล้ในเรื่องเล่าหรือนิยาย และทุกๆกอพุ่มสุมพงที่ได้รับอานิสงส์จากม่านฟ้า ซึ่งปิดตัวสลัวลงจนแทบจะกลายเป็นมืดมิด การเคลื่อนไหวจากเสียงและเงา พยายามเราให้ตระหนกตกใจ ระงมลั่นไปเสียทุกทิศ กับพวกเขาโดยมีผู้ใหญ่ผุยผู้ซึ่งฉลาด ใจเย็นเป็นเหตุเป็นผลที่สุดนำ มันหาได้ทำให้หวาดกลัวแต่เป็นรำคาญใจเสียมากกว่า กระทั่งตอนหนึ่งพรานผาหมันไส้ จนเกินจะทนไหว ร้องสั่งให้ทั้งคณะหยุดรอสักครู่ ตนขอทำธุระสักประเดี๋ยว จะเยี่ยวก็ให้ไวเข้านะไอ้เกลอ เวลาหน้าสิวหน้าขวัญแบบนี้ ยังมีใจจะปลดทุกข์ได้อีกน้อ อ้าวไอ้เมฆ ปวดขี้ปวดเยี่ยว มันห้ามมันสั่งกันได้ด้วยหรือวะ มึงนี่ชักจะน่าหงุดหงิดเกินไปแล้วนา ครั้นแล้วสงครามน้ำลาย ระหว่างสองพรานปีศาจรุ่นพี่ที่แม้ภายนอกจะดูไม่กินเส้นกัน ทว่าโดยเนื้อแท้แล้ว ต่างห่วงใยซึ่งกันและกันปานพี่น้องก็สงบลง เมื่อผู้ใหญ่ผุย ที่ทั้งเป็นผู้ใหญ่ในหน้าที่การงานและอุปนิสัยเอ่ยปากปราม ทั้งคณะที่เหลือ จึงได้แต่รอพรานผา ซึ่งคาดว่าคงทำธุระส่วนตัวไม่นานจนเกินไป และทันทีที่สิ้นเสียงขอขมาเจ้าป่าเจ้าเขา ตามวิสัยคนอยู่ป่า ที่หากต้องการปลดทุกข์หนักเบาจุดใดก็แล้วแต่ ทั้งก่อนและหลังจะต้องเอ่ยเท่านั้นเสียงกัมปนาทปานฟ้าถล่มพร้อมอาการแผ่นดินสะเทือนเลื่อนลั่นตามด้วยแรงอัดอากาศที่เล่นเอากอซางบางกอไหวยวบ ก็ทำเอาพรานทั้งหลายตกใจตาเหลือก ไอ้ผา มึงเยี่ยวแบบไหนกันวะเฮ้ย พรานเมฆร้องถามขณะเดียวกันพรานผาก็เดินหน้าชื่นตาบาน ฝ่าฝุ่นควันออกมา มือขวาถือหินเหล็กไฟให้เห็นแวบหนึ่งก่อนจะยัดลงย่าม รำคาญใจ เลยมอบไดนาไมต์ทำมือให้เป็นของรางวัลเสียหน่อยหนึ่งดอก นอนตายพุงขาวเถือกเลยล่ะเกลอเอ้ยไปดูกันสิ ไม่รอช้าทุกคนปรีไปยังที่พรานผา เพิ่งจะสร้างทั้งเสียงและแรงสะเทือนเอกทึกคึกโครม และภาพที่เห็นคือซากผีที่นอนกระจัดกระจายมากกว่า10บางร่างแขนขาไม่อยู่กับตัวกระเด็นขึ้นไปค้างอยู่บนคาคบบ้าง ผงหญ้าบ้าง บางร่างขาดสองท่อน หาท่อนบนไม่พบเห็นแต่ท่อนล่างซุกอยู่ในซอกลำซาง บางร่างพวงไส้ยังเชื่อมร่างกายท่อนบนและร่างเข้าด้วยกัน หากแต่มันห่างกันร่วม10 เมตรโดยรวมแล้วพวกมันคือซากผีที่ตายมานานมากแล้ว ผิวหนังเนื้อตัวแฟบแห้งแต่ว่ามีเมือกเกาะพอชุ่ม ส่งกลิ่นเหม็นคาวเหม็นเปรี้ยวตลบฟุ้ง หาอากาศบริสุทธิ์ให้หายใจโดยสะดวกแทบไม่เจอ มีใครบางคนดองพวกมันเอาไว้ คงเก็บไว้ใช้งาน เหมือนทหารเหมือนบริวารนั่นล่ะ พวกมึงเคยเห็นเคยรู้จักหรือเปล่าไม่รู้ แต่กูรู้จักคนหนึ่ง ตาแส เป็นหมอผีที่ชอบนักล่ะ ไอการเล่นกับศพนี่ ขนาดตัวแกเองตายไปแล้ว ยังสั่งให้ลูกศิษย์ลูกหาจับยัดโอ่งดองไว้เลย นี่อาจเป็นฝีมือของตาเฒ่านั้นก็ได้ พรานผาว่าอีก กรรมของกู นี่ต้องสู้กับอะไรวะเนี่ย คนหนึ่งก็อยู่มาเป็นร้อยเป็นพันปีเพราะย้ายดวงจิตได้ อีกคนหนึ่งก็เชี่ยวชาญการดองคนตาย ปานกับดองมะม่วง เฮ้อเอาเข้า มันจะมีอะไรให้ชวนตะลึงอีกวะ พรานเมฆควร เมื่อนำเอาเหตุการณ์มาผนวกเข้าด้วยกัน ก็พอจะเข้าเขาอยู่บ้าง อาเคอร้ายต้องการไพร่พลทั้งวิญญาณ และพวกที่เป็นซากผีมีเนื้อหนังเคลื่อนที่ได้ และตะแส เท่าวิปราชนั้นก็สามารถจัดหาจัดทำให้ได้ด้วยความชำนาญ การที่เท่าแสสั่งให้ศิษย์ดองศพตัวเองเอาไว้ อาจรู้ล่วงหน้าว่าสักวันจะมีผู้ปราดเปรื่องสามารถ ชุบชีวิตตนให้กลับมาเป็นอมตะได้อีกครั้งและสุดท้ายทั้งคู่ก็ทำงานร่วมกัน ไม่ก็เท่าแสทำงานให้โดยแลกกับอะไรบางอย่างที่คงไม่พ้นสภาพดวงจิต ไม่ให้แตกดับหรือเป็นไปตามวัฏสงสารนั่นเอง และที่ชัดเจนคือ พวกมันถูกส่งมาเพื่อขัดขวางหรือกำจัดทั้งคณะอย่างไม่ต้องสงสัย นอกจากพวกที่นอนระเกะระกะไร้พิษสงเบื้องหน้าที่ทั่วอาณาบริเวณทุกซอกทุกมุม เริ่มปรากฏร่างซากผีหน้าสะอิดสะเอียน เบียดเสียดกันเต็มไปหมด และคงไม่ต้องให้ใครเตือนใคร หรือแนะนำใครว่าการสู้กับฝูงผีที่มีจำนวนมากกว่าร้อย ซึ่งพวกมันสามารถตายแล้วฟื้นฟื้นแล้วตายได้นับครั้งไม่ถ้วน หากร่างกายไม่แหลกยับ จนขยับไม่ได้ควรทำอย่างไร แรกทีเดียว ใครที่มีปืนต่างเปลี่ยนเป็นลูกปลายยิงใส่พวกมันจากทุกทิศเพื่อสร้างช่องว่าง จากนั้นจึงเป็นหน้าที่ของมีดและหมัดเท้าเข่าศอกอันเป็นอาวุธที่พ่อแม่ให้มาตั้งแต่เกิดแน่นอนว่าด้วยกำปั้นหรือสันแข้งธรรมดาพวกมันไม่สะทกสะท้านอยู่แล้ว จำต้องเคลือบด้วยอาคมเอาไว้จนเข้มขลัง แต่นั่นก็มีข้อเสียคือไม่ว่าจะเป็นอาคมแบบใด ยากง่ายเพียงไหนความเข้มขลังจะมีได้ ล้วนต้องอาศัยทั้งพลังใจและพลังจิตยิ่งใช้มากใช้บ่อยใช้ติดต่อกัน ร่างกายจะแบกรับเอาด้วยความเหน็ดเหนื่อยเข้าไว้ มันหนักหน่วงกินพลังเสียยิ่งกว่าแบกกระสอบข้าว วิ่งสุดฝีตีนข้ามเครื่องกีดขวางเสียอีก หลังเสร็จสิ้นเสียงปืนที่แผดลั่นติดๆกันหลายสิบนัด และควันจากการเผาไหม้ของดินขับคลายตัว ฝูงหาผีที่ต้องคมกระสุน และยังยืนงงในดงไผ่ก็เริ่มถูกจัดการด้วยการต่อสู้ระยะประชิด พรานสิงห์ผู้เปิดก่อน ปรีเข้าไปคว้าไหล่ซากผีตนที่อยู่ใกล้มือกระชากเข้าหาตัว และสวนด้วยหมัดที่สวมสนับอาคมพันด้วยชายผ้าเหลืองเสียงดังโพล ปานลูกแตงโมร่วงพื้นเมื่อศีรษะของมันแตกกระจายต่อมาก็หันขวับ เหวี่ยงศอกทิ่มหน้าซากผีอีกตนที่ปรีเข้าหมายจะจับเขาเอาไว้ด้วยร่างกายที่แม้จะถูกดองแต่เนื้อหนังหาได้เหนียวเช่นเมื่อครั้งยังมีชีวิต ศีรษะของมันจึงกระเด็นตามแรงปะทะร่างอ่อนยวบร่วงผอยทว่ายังขยับได้ จำต้องกระทืบลงไปที่กลางหลังหลายครั้งจนกระดูกหักเสียงดังฟังชัด คราวนี้แม้จะยังขยับได้อยู่แต่ก็เคลื่อนไหวต่อสู้ไม่ได้อีกเพียงแค่นอนวาดแขนขาอยู่กับพื้นเท่านั้นตาผา ผู้ซึ่งขึ้นชื่อลือชาเรื่องนักเลงเป็นทุนเดิม คำรามดังคนคลั่งผนวกกับรอยยิ้มแสยะโหดเหี้ยม ถึงขนาดข่มผีให้ยืนนิ่งเป็นเสาหินปล่อยให้แกซัดด้วยอาคมที่เคลือบเอาไว้ด้วยตามหมัดและเท้า มันรุนแรงชนิดไม่ต้องสัมผัสตัวแค่แรงอัดอากาศ ซากผีก็ปลิวไปไกล และพรานเมฆก็รับช่วงต่อถ้าผาส่งเหยื่อมาให้เมื่อใด แกทั้งฟันทั้งอัด เรียกว่ารับส่งสนุกสนานกันไม่น้อยเลยทีเดียว สองพรานจากสองภาคพรานทันจากภาคเหนือเสกสัตว์อาคมในตำนานมาคู่หนึ่ง และพวกมันก็เที่ยววิ่งไล่กวาดไล่กินฝูงผีคาวละ10-20 ตน โดยมีแกคอยบังคับอยู่ห่างๆและซากผีตนไหน ก็ไม่อาจเข้ามาทำอันตรายต่อแกได้เมื่อเข้ามาใกล้ พรายกุมารจะปรากฏเข้าโจมตีเช่นกัน พรานบุญมีจากอีสาน กับฉายาอดีตในห้อยผีใช้สองมือกำแน่น หลับตาเสกฝูงพญาควายนับสิบ ออกมาย่ำมาขวิดอย่างสนุกสนานเรียกได้เต็มปากเลยว่า จะมากันมากมายขนาดไหนก็ไม่เข้าขั้นถึงคำว่า ตึงมือแก่พวกเขาเลยจนนิดเดียว ผู้ใหญ่ผุยยิ่งแล้วใหญ่หนามยอกต้องเอาหนามบง มึงมาในรูปลักษณ์ผีตายซาก กูก็จะใช้บริวารจัดการพวกมึง ยัดใบกระท่อมเข้าปากเคี้ยวหยับๆพอให้น้ำขมเฟื่อนออกฤทธิ์ จากนั้นจึงปลูกผีทหารและบัญชากองทัพด้วยตนเองพรานปีศาจทั้งห้าที่แต่แรกอาเคอร้ายคิดว่าคงจัดการได้ง่ายๆกลายเป็นก้างขวางคอไปเสียแล้ว มันได้แต่ยืนมองด้วยความเดือดดาล อยู่บนกิ่งยางหลายสิบเมตรเพื่อสังเกตการ และหมายใจจะลงมาลอบจัดการทีละคนทว่าพวกด้านล่างไม่มีท่าทีเลยว่าจะเพลี่ยงพล้ำให้เลยจนนิดเดียว กลับกัน ยิ่งตนส่งผีจากชนเผ่าต่างๆทั้งในรูปลักษณ์วิญญาณ และผ่านการดองศพประจุอาคมยัดดวงจิตเข้าไปให้เคลื่อนไหวได้ กลับถูกกำราบอย่างง่ายดายตายซ้ำสองซ้ำสามจนเกลื่อนพื้น และด้วยความโกรธจนลืมระงับโทสะนั่นเอง แม้คาคบยางใหญ่จะมีหมู่ไม้บดบังพรานสิงห์กลับสามารถจับสัมผัสได้ ตวัดมาลิน1894ขึ้นเล็งในชั่วเสี้ยววินาทีแล้วลั่นไกในทันที แรงอัดอากาศอันเกิดจากทั้งกระสุนและปืนที่มีอาคมเข้มขลัง ปรากฏเป็นวงแหวนควันจางๆยังปลายกระบอกปืนและกระสุนก็แหวกอากาศ ด้วยความเร็วและแรงจนเกิดเป็นเปลวไฟพุ่งตามท้าย ต่อมาอีกเสี้ยววิ กระสุนนัดนั้นก็ปะทะเข้าเต็มแผงอกของอาเคอปีศาจ ไม่คาดคิดว่าพลานุภาพจะรุนแรงได้ปานนี้เล่นเอาผงะหงายท้องร่วง จากที่สูงลงพื้นโครมสนันตามด้วยกลิ้งคลุกๆลงตามเนินและทอดกายนอนแน่นิ่งไปชั่วขณะไม่ไกลจากวงสงคราม แน่นอนว่ามันจะไม่จบง่ายๆเพียงเท่านี้ตราบเท่าที่อาเคอปีศาจยังอยู่ ความสงบสุขจะไม่กลับมาพรานสิงห์ปีเข้าหาด้วยโทสะที่พุ่งถึงขีดสุด เมื่อนึกไปถึงกี่ชีวิตแล้วที่มันพรากเอาไปเป็นบริวารแต่แล้วก่อนจะทันถึงตัวกันนั่นเองอาจเป็นเพราะทุกอนุจิต และอนุสติเพ่งพินิจไปที่มันที่เดียว จึงไม่ทันระวังรอบข้าง ร่างของอมนุษย์กำยำสูงใหญ่ ตามรอยต่อของแขนขาและหัวไหล่มีรอยเย็บซึ่งใช้ด้ายดิบเป็นตัวเชื่อมศีรษะของมันเป็นเสือโคร่งที่การคงสภาพไม่ใคร่จะสมบูรณ์นัก ขนแหว่งเป็นกระจุก และเห็นแต่หนังเป็นบางแห่งแต่นั่นหาใช่ปัญหาเพราะการเคลื่อนไหวของมันรวดเร็วคล่องแคล่วและหนักหน่วงหลังมือที่แข็งแกร่งปานล็อกโซ่ซัดเปรี้ยงเข้าใส่พรานสิงห์เต็มแรง และผลคือเจ้าตัวปลิวปานวัตถุไร้น้ำหนัก กระแทกเข้ากับกอซางหักดังลั่น จนคนอื่นๆต้องมองตามด้วยความตกใจ แล้วก็ต้องตกใจยิ่งเข้าไปอีก เมื่อเห็นอย่างชัดเจนว่า ร่างกำยำที่ซัดเสียพรานสิงห์ปลิวไม่เป็นท่านั้นรูปลักษณ์ช่างน่าหวาดหวั่น จากที่เห็นเพียงปราดเดียวหรือจะเพ่งพินิจโดยละเอียด มันชัดเจนว่า อมนุษย์ผู้มาช่วยปกป้องอาเคอปีศาจกำเนิดขึ้นจากการนำชิ้นส่วนต่างๆของทั้งมนุษย์และสัตว์มาประกอบกันจนเป็นรูปร่างอันแสนอัปลักษณ์ ที่ผู้ทำเรื่องเช่นนี้ได้อย่างดีและชำนาญ มีเพียงคนเดียวเท่านั้นและเป็นผู้ที่พรานผาเพิ่งจะเอ่ยถึงก่อนหน้านี้ไปไม่นานนักอีกด้วยตาแส ชายวิปลาสที่ชื่นชอบในการเล่นศพนั่นเอง แกคือชายวิปลาสที่เสียชีวิตไปนานมากแล้วและได้สั่งเสียให้ศิษย์ที่มีเพียงไม่กี่คนซึ่งชื่นชอบในเรื่องอุบาทชั่วช้าเช่นเดียวกัน จับร่างตนเองยัดใส่โอ่งอาคม และดองเอาไว้จนกว่าจะฟื้นคืนชีพได้อีกครั้งตะผาเคยพบเจ้าตัวในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ครั้งหนึ่งและจำฝังใจในความอัปลักษณ์ปานปีศาจในห้วงฝันอันน่ากลัว ขณะนั้นตาแสหรือที่ใครต่อใครต่างเรียกว่าสัปเหร่อปีศาจจากหน้าที่การงานที่ทำและพฤติกรรมผิดแผกจากคนทั่วไป ง่วนอยู่กับการคงสภาพร่างผู้ตาย ตามคำขอของเศรษฐีมีเงินมาก ซึ่งต้องการเฝ้าดูคนที่ตนเองรักที่จากไปก่อนวัยอันควร จนกว่าตนเองจะตายตาม แม้จะเป็นการกระทำที่คนทั่วไป มองแล้วสะอิดสะเอียนหวาดกลัวเพราะคนตายผีกับมนุษย์นั้นเป็นของแสลง หากแต่ลูกค้าที่พร้อมจะจ่ายให้ในราคางามสมกับฝีมืออันแสนปราณีตของแก มันก็มีไม่น้อยเช่นเดียวกัน และแม้จะเป็นเพียงครั้งเดียวเท่านั้นพรานผาก็จำได้ดีแม้รูปลักษณ์จะเปลี่ยนไป แต่ร่างทะมึนใหญ่ศีรษะเป็นเสือนั้นไม่ใช่ใครตาแส เท่าวิปลาสอย่างแน่นอน เฮ้ยมันเอาเข้าจริงๆสินะ ไม่คิดว่านอกจากหน้าตาเนื้อตัวแล้ว หัวใจของมันยังอัปลักษณ์ไปด้วย คิดว่าคงจะเปลี่ยนไปได้แท้ๆ หากรู้ว่าอนาคตจะเป็นแบบนี้ กูน่าจะฆ่ามึงเสียตั้งแต่ตอนนั้นให้สิ้นเรื่อง ตาผาขบกรามคำรามลั่น นี่เป็นความรู้สึกผิดแรกนับแต่จำความได้ที่ไม่สังหารมันร้ายในร่างมนุษย์ยอมไว้ชีวิตเพียงเพราะอีกฝ่ายกราบการอ้อนวอนด้วยน้ำตา และสัญญาว่า จะไม่ทำเรื่องชั่วช้ากับใครหรือศพไหนอีกทว่า หลังจากได้ยินข่าวว่าตาแส ตายและดองศพตนเองพรานผาก็ออกตามหาจนทั่วแต่ไม่พบ ที่แท้ ก็รับใช้อเคอมารร้ายที่นี่จริงๆ ครั้งนี้ไม่มีอีกแล้วนะตาแส คำว่าไว้ชีวิตนะ แกว่า <laughs> พูดไร้สาระอะไรกูใช่มนุษย์ธรรมดาที่ไหน จำเป็นอะไรที่จะต้องให้มึงไว้ชีวิต รักษาชีวิตตัวเองให้ดีก่อนเถอะวะ ไอ้พรานกระจอกเอ้ย ขาดคำอมนุษย์ผู้ชื่นชอบในการเล่นศพ บรรดาซากผีที่แต่แรกแห่แหนกันเข้ามา ต่างพากันค่อยๆเร้นกายหายไปกับความมืดและแทนที่ด้วยอมนุษย์รูปร่างกำยำซึ่งมีร่างกายที่ถูกประดิษฐ์ประดอยขึ้นใหม่ โดยตัดต่อเอาแขนขาศีรษะและร่างกายของสัตว์ร้ายสัตว์นักล่าเข้าไป นอกจากกลิ่นเหม็นหืนจากน้ำดองแล้วกลิ่นอายและจิตสังหาร ยังแผ่ซ่านปกคลุมทั่วอาณาบริเวณ จนชวนให้ขนลุกได้ ไม่เว้นแต่พรานปีศาจทั้งหลายได้อีกด้วย การต่อสู้ระลอกสองนี้ หนักหน่วงกว่าการต่อสู้กับอสุรกายครั้งไหนๆพรานทุกคนต่างก็รู้ดี เพราะเหล่าอมนุษย์ที่มีแขนขาศีรษะหรือร่างกายเป็นสัตว์นี้หาใช่สมิงจำแลงที่อย่างไรเมื่อถึงเวลาขย่ำเหยื่อมันจะคืนรูปร่างสู่การเป็นสัตว์และแน่นอนว่าสัญชาตญาณของพวกมัน ย่อมกลายเป็นสัตว์ตามไปด้วยแต่นี่ไอ้พวกที่ล้อมอยู่นี้ คือศพมนุษย์ที่มีซากสัตว์ประกอบเข้าไปด้วยเพื่อเพิ่มเขี้ยวเล็บ ต่อให้ตายไปแล้ว แต่ดวงจิตยังถูกจับยัดเข้าไปที่เก่าเพื่อใช้งานฉะนั้นความเจ้าเล่ห์ ดักทางมนุษย์ด้วยกันออกย่อมมีเต็มเปี่ยม หากไม่เรียกว่าตึงมือในตอนนี้แล้วก็คงไม่รู้ว่าจะเรียกใช้ตอนไหนทว่า พวกมันเองก็หาได้อย่างถึงก้นบึ้งความน่ากลัวของพรานปีศาจทั้ง6ชีวิตเช่นกัน หากจับไปขายงานวัด คิดว่าจะเก็บค่าเข้าดูได้กี่ตังค์ พรานผาถามโดยไม่เจาะจงว่าใครจะเป็นคนตอบ แค่ตัวเดียวเราก็คงมีเงินเก็บไปทั้งปี แต่ถ้าเอาทั้งหมดนี่ คงไม่มีที่ขัง ปิดวิกทีหนึ่งพื้นที่ลานวัดจะพอหรือ พรานสิงห์ตอบนี่ล่ะความน่ากลัวอันสุดอย่างของพวกเขา ต่อให้เบื้องหน้าศัตรูจะดูร้ายกาจเพียงใด แต่ก็ทำให้ตกใจเพียงชั่วประเดี๋ยวเดียวเท่านั้นสำหรับพรานที่ถูกเลือกโดยท่านผู้นั้น ท่านที่อยู่เหนือบรรดาภูตพรายอสูรร้ายทั้งปวงแล้ว การได้วิ่งเข้าใส่ความอันตรายคือเรื่องสนุกยากจะหักห้ามใจได้ เหนือเต้นและรอเวลาได้พบพันจนยากจะหักห้าม บรรดาเมียกูสอนต้มเหล้าสูตรปักใต้ สดเข้าไปแค่จอกเดียว รับรองเห็นสวรรค์รำไรทีเดียว จบเรื่องนี้ไปนั่งโกงกันสักวันอ๋อใครเก็บหัวได้มากที่สุด ก็จะให้หอบกลับบ้านไปอีก2 ไห ตกลงไหม คำพูดปลุกใจ ทว่าเป็นเนื้อแท้ทุกอนูของพรานเมฆ สามารถปลุกพลังใจให้แก่ทุกคนได้เป็นอย่างดี ทันทีที่แกตะเบงเสียงว่าเอาเลย ทั้งหกพรานปีศาจก็หายวับไปกับตา และเหล่าอมนุษย์ที่อาเกอมารร้ายคิดว่าเก่งกล้าไม่มีใครล้มได้ ก็ศีรษะหลุดล่วงลงพื้นทีละตนสองตน ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็ว จนแม้แต่ราชาปีศาจทั้งคู่ยังมองตามไม่ทัน สำนึกหวาดกลัวของเท่าแส ที่อุตส่าห์ดัดแปลงร่างของตนให้น่ากลัว พันประตูขึ้นปานภูเขาไฟระเบิด หันหลังได้ ก็เตรียมโกยอ้าวด้วยกำลังขา ซึ่งนำกล้ามเนื้อของเสือดาวมาใส่ทว่าก็ต้องมีอันหงายเงิบ เมื่อพรานผาถึงตัวพร้อมกระชากหัวจนหูลู่ กูไม่ได้บอกหรือ ว่าจะไม่มีการใช้ชีวิตอีกเป็นครั้งที่สอง เสียงฉับพูดจบพรานผาก็ปล่อยมือและเท่าแสเองก็ยังอยู่ในท่าแหงนหน้าแผ่นหลังขนานกลางอากาศเสี้ยวของเสี้ยววินาทีต่อมา ขอที่มีรอยเย็บและด้ายดิบรั้งเอาไว้ให้ติดกับหัวติดกับตัว ก็ขาดจากกันเป็นอิสระอย่างสมบูรณ์ และไม่มีทางจะฟื้นคืนชีพได้อีกไม่ว่าจะด้วยวิธีใด ดวงจิตชั่วร้ายถูกพรานผาปากเขมือบลงท้องไปแล้วเรียบร้อย อาเคอปีศาจ ซึ่งยามนี้ใช้ร่างของหนุ่มชายฉกรรจ์เช่นเดียวกับคราวก่อนหน้าเห็นเข้าก็ตาเหลือกลานสำเนียกในใจบอกว่าไม่ไหว ความเป็นอมตะของตน เห็นจะหมดมอดม้วยลงก็คราวนี้ภาพเบื้องหน้าคือเงาวูบไหว ของบรรดาพรานผีที่พุ่งผ่านอสุรกายใต้อานัต และเด็ดหัวทีละตนสองตนด้วยความรวดเร็ว แม้แต่ตัวมันเองที่เป็นปีศาจเช่นเดียวกับพวกเขายังสุดปัญญาจะเพ่งพินิจกรอกตามองทันและแล้ว เมื่อทั่วอาณาบริเวณกลื่นไปด้วยซากอสูรที่นอนแน่นิ่งไม่ทันได้อวดความสามารถพรานปีศาจทั้ง6 คนก็ยืนล้อมมันเอาไว้ในระยะห่างไม่เกินวาเศษนี่ เป็นการเตือนครั้งสุดท้าย ให้ทำใจยอมรับกับความตาย ที่มันหนีมาตลอดช่วงชีวิตหลายร้อยศตวรรษ วันนี้คือวันสุดท้าย ที่มันจะได้มองโลกผ่านตาเนื้อ เดี๋ยวก่อน พูดได้เพียงเท่านั้นมีดของพรานเมฆ ก็ปักเข้าที่ซี่โครงตรงหัวใจพอดิบพอดี ของพรานผาปักในมุมเสยเข้าที่ใต้ชายโครงขวาผู้ใหญ่ผุยเสือเข้าใต้ชายโครง พรานทันเสียบเข้าที่ต้นคอตัดข้อต่อกระดูกใต้ท้ายทอยพรานบุญมีค้อมตัวเสียบเข้าใต้ท้องน้อยจากด้านหน้าบิดคมมีดและเสือเข้าไปจนมิดใบ และพรานสิงห์ฝันฉับตัดเอาศีรษะของมันขาดสะบั้นกลิ้งไปกับพื้นอย่างไร้ค่า มีดทุกเล่มล้วนมีอาคม ผู้ถือเองก็ล้วนแต่เร่งอาคมที่ประจุเข้าไป ฉะนั้นดวงวิญญาณของมัน จะหาได้หลุดลอยออกจากร่างแต่ถูกเผาไหม้จนกลายเป็นจุนมหาจุนอยู่ตรงนั้นเสียงหวีดกรีดร้องเล็กแหลมแว่วมาจากทางทิศเหนืออันเป็นที่ตั้งบ้านกะเหรี่ยงบนไร่ซากเจ้าปัญหาพร้อมๆกับเปลวไฟที่ลุกไหม้ขึ้นเองโดยไม่ต้องมีใครจุด หกพรานปีศาจมองหน้ากัน ไม่จำเป็นต้องสื่อสารด้วยคำพูดก็เข้าใจ เรื่องวุ่นวายนี้จบลงแล้ว ต่อไปนี้ป่าบน คนทั่วไปจะขึ้นไปหากินได้ดังเดิม ไม่ต้องกลัวมารร้ายใดๆอีก ส่วนเรื่องผีป่าก็เป็นเรื่องธรรมดา ที่จะต้องมีประดับไว้บ้าง ผืนดงแห่งใดไร้อาถรรพ์ผืนดงแห่งนั้นจะไร้ซึ่งความน่าเกรงขามและมันจะกลายเป็นเพียงที่โล่งจากน้ำมือคนโลภที่พรากเอาอย่างอื่นนอกจากชีวิตสัตว์ไปด้วยนั่นเอง และแน่นอนว่าหลังจบงาน พวกเขายังไปไหนมาไหนด้วยกัน เพราะท่านผู้นั้นมอบหมายหน้าที่ความรับผิดชอบใหม่ให้ และงานใหม่ในครั้งนี้อันตรายกว่าที่เคยผ่านมา สัตว์หิมพานต์อันเป็นที่เคารพบูชา เกิดเกเรสร้างความเดือดร้อนไปทุกหย่อมหญ้านั่นล่ะ คือสิ่งที่พวกเขาต้องไปจัดการ